สวัสดีครับผมก้องกล้วยทอดนะครับ วันนี้จะพาทุก คนมาชมรถ MIO ตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะเป็นรถที่ พี่นำมา ปั้นใหม่นะครับ ซื้อมาราคาประมาณ 2,500 บาทนะครับ ตอนนี้ทำหมดประมาณ 8,500 บาทนะครับ ก็สภาพก็ออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับก็พอดูได้ครับจากตอนแรกเป็น รถที่จอดทิ้งไว้ครับ ใช้งานไม่ได้ครับ เครื่องพังครับผม เรามาดูว่า 8,500 เราได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชุดล้อโยโกนะครับ แล้วก็ชุด โช้คหน้านะครับ ไฟเบอร์ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์เทียมนะครับ จะมีอะไรบางตัวจะเป็น ตะแกรงหน้านะครับ เป็นของแท้นะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ ชุด ไฟเบอร์นะครับ ก็ไม่ ดูจาก ไฟเบอร์แล้วไม่ค่อยสนิทนะครับ แต่ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นของแท้อยู่ครับ แต่พ่นสีครับโช้ค หลังนะครับล้อโยโกครับ ดุมหลังวิวทำสีใหม่นะครับ ท่อเดิมเอาไปผ่านะครับ800 บาทครับ เอาไปผ่าที่ร้านท่อนะครับ นุ่มเงียบครับ เครื่องยนต์ทำความสะอาดใหม่ครับ สภาพตอนนี้ก็ พอดูได้ครับ ใหม่ครับ MIO ตัวเก่าครับ สำหรับใครสนใจที่จะปั้นนะครับ ตัวนี้ปั้นไปหมดประมาณ 8,500 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ